ทฤษฎีองค์การและการจัดการแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการสมัยใหม่ Herbert A. Simon ทฤษฎีการบริหารแบบการตัดสินใจ เฮอร์เบิร์ต เป็นนักเศรษฐศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์การเมือง นักจิตวิทยาการรับรู้ชาวอเมริกา บิดาแห่งทฤษฎีการตัดสินใจ กล่าวว่า การบริหารก็คือการตัดสินใจ ซึ่งผู้บริหารจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่ง ศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ต เอ ไซมอน เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ เมื่อปี 1978 จากผลงาน ทฤษฎีการตัดสินใจ แนวคิดและทฤษฎีการบริหารการตัดสินใจ การตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญของการบริหาร ความสำเร็จของการบริหารขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่ดี การตัดสินใจที่ดีย่อมนำไปสู่ความสำเร็จ Decision ทฤษฎีการตัดสินใจ ทฤษฎีของไซมอนมุ่งเน้นไปที่วิธีการที่ผู้บริหารทำการตัดสินใจภายในองค์กร ขั้นตอนและกระบวนการตัดสินใจ คือการกำหนดขั้นตอนในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กรอย่างมีหลักเกณฑ์ เฮอร์เบิร์ต ไซมอน ได้แบ่งระยะกระบวนการการตัดสินใจเป็น 3 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 Intelligence หรือความฉลาด ขั้นแรกของการตัดสินใจคือความฉลาด ซึ่งผู้บริหารจะระบุปัญหา รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์สถานการณ์ เพื่อทำความเข้าใจปัญหา ขั้นที่ 2 Design หรือการออกแบบ ขั้นที่ 2 ของการตัดสินใจ ซึ่งผู้บริหารสร้างวิธีแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้สำหรับปัญหา ประเมินทางเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ขั้นที่ 3 Choice หรือทางเลือก ผู้บริหารจะต้องเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดและทำการตัดสินใจเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ต่อมา จอร์จ ฮูเบอร์ ได้นำกระบวนการรวมเข้ากับการแก้ไขปัญหา ทำให้กระบวนการการตัดสินใจมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนเพิ่มมา คือ 4 Implementation การนำไปใช้ และ 5 Monitoring การตรวจสอบและติดตามผล เมื่อปฏิบัติตาม 5 ขั้นตอนของการตัดสินใจ ผู้บริหารสามารถระบุปัญหา ประเมินวิธีการแก้ไขปัญหาการตัดสินใจ และนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ